ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ โหนดวงรวยสามราศี ชะตาดีสุดในรอบสิบปี ชีวิตรุ่งเรืองเงินทอง ถูกหวยหนัก อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมถุน ชาวราศีนี้หากที่ผ่านมายังไม่มีเงินเก็บเป็นเงินก้อน หรือยังไม่มีหลักทรัพย์ใหญ่ๆ หลังจากนี้เป็นโอกาสที่ดีของคุณ จะปังรับทรัพย์ รับเงินก้อนใหญ่ วางรากฐานชีวิตได้อย่างมั่นคง ชีวิตหลังจากนี้จะมีสิ่งใหม่ๆ บ้านใหม่ รถใหม่ หรือเงินเพิ่ม ขอเพียงอย่าท้อ เพราะการจะได้มาย่อมต้องฝ่าฟันอุปสรรค และความอดทนเยอะ แต่รับรองความสำเร็จและจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ช่วงนี้แนะนำให้ไปไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณ และนำเทียนหรือหลอดไฟไปถวายตามวัดต่างๆ จะเสริมดวงให้ปังสุดๆไปเลย อันดับสอง ชาวราศีเมษ ดวงกำลังพุ่ง ช่วงนี้ดวงโคจรทับเรือนชะตาตนเอง ทำให้คุณนั้นจะมีโชคก้อนใหญ่ทุกทิศทาง มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือ เร็วๆนี้จะได้รับสิ่งสำคัญที่คุณคาดหวังในเรื่องของการงาน หรือใครมองหาธุรกิจใหม่ๆเพิ่มเติม จะทำได้ดี เกิดผลสำเร็จแน่ การตัดสินใจจะไม่ผิดพลาด โอกาสใหญ่ๆ มีเข้ามาแล้ว อย่าปล่อยให้หลุดมือ ต้องปลุกพลังตนเองขึ้นมา ลุยใหม่ ใครที่เคยล้ม หรือไม่สำเร็จ ผิดหวัง ช่วงนี้จะสมหวังอย่างแน่นอน ดวงชะตาพลิกฟื้น ขอแนะนำให้หาเวลาไปไหว้องค์พ่อโสธร เพื่อเปิดดวงความสำเร็จในปีนี้ สุดท้ายนี้ ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ถือว่าดวงชะตาเกิดการพลิกผันครั้งยิ่งใหญ่ อิทธิพลของดวงดาวส่งผลทำให้มีโชคใหญ่ทุกทิศทาง มีโอกาสจากผู้ใหญ่ในเร็วๆนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ใครที่วางแผนซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อของใหญ่สามารถทำได้ ช่วงนี้จะมีเงินทองจากหลากหลายทิศทาง การลงทุนจะเห็นกำไรงาม จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม โดยเฉพาะช่วงนี้หากใครมีเวลาให้ทำบุญเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า ช่วยเหลือคนด้อยโอกาส บ้านพักคนชรา ก็จะยิ่งเสริมดวงให้ปังสุดๆ เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ